การเที่ยวพักผ่อนจึงมี
เรามาดูกันอีกคันหนึ่งนะครับ กับอาการยอดฮิตรถ ISUZU นะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นเด็กละนะครับรถ ISUZU เนี่ยปั๊มคลัตช์บนมาเสียบ่อยนะครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ ปั๊มคลัตช์บนเสียบ่อยคลัตช์จมคลัตช์แข็ง รถบางคันนะครับคลัตช์จมเนาะแป้นคลัตช์มันจมเนาะ รถบางคันคลัตช์แข็ง เหยียบแล้วแข็งเหยียบไม่ลงนะครับ แต่ไม่ใช่รถคลัตช์หมดนะครับ คือปั๊มคลัตช์บนมันเสียนะครับ คันนี้นะครับผมก็จะพามาดูข้างในก่อนนะครับ ก็มันเป็นรถตลาดเนาะใครๆก็ทำได้อยู่แล้วช่างหลายท่านก็ทำได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับถอดออกไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เปิดฝาล่างออกเอาขาคลัตช์ออกเลยนะครับ ต่อมานะครับคือของเสียที่ผมจะให้ดูแล้วก็ของใหม่นะครับ
ตะวันออกกลาง
คันนี้นะครับมาด้วยจานอาการรถคลัตช์จมนะครับ ขาคลัตช์มันจมเนาะ เปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนหนึ่งอันนะครับ
เป็นการ ของ
ปั๊มคลัตช์บนคันนี้นะครับหนึ่งอัน ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ
มีรายได้เพิ่ม
ปั๊มคลัตช์ล่าง
ประชาชน
ปั๊มคลัตช์ล่างอีซูเนี่ยนานๆจะเจอเสียถ้าคันนึงไม่ค่อยเสียนะ แต่ว่าปั๊มคลัตช์บนเนี่ยเสียบ่อยนะครับโรคประจำตัวมันเลย
ของ
นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แพงแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนยาก ก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ อะไรก็เบิกแท้อีซูซูมาเลยนะครับนี่
ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งกันอย่าง
แท้อีซูซูเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาอีซูซูมันไม่ได้แพงอะครับเนาะก็เลยเบิกแท้ไปเลย
ได้รับความนิยมอย่างมาก
ของแท้ของเทียมต่างกันไม่กี่ร้อยนะครับ
สำหรับ
ก็เปิดเปลี่ยนไปเลย อันนี้ก็งาน
พี่น้องประชาชน
สบายๆง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร ส่วนตอนเช้าเนี่ยผมไม่ได้ อัดคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับ ตอนเช้ามี Honda CRV 2018 คันหนึ่งนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้
ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ณศูนย์บริการแห่งหนึ่งมานะ แต่ว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วเกียร์มีเสียงดัง <laughs> แก๊ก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 ในเกียร์นะครับ พอเขาเอากลับไปให้ดูที่ศูนย์บริการนั้นดูเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมั่นใจละนะครับ ก็เลยโทรมาหาผมแล้วเอารถเข้ามาตรวจสอบนะครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันเกียร์ CVT นะครับ HCF2 นะครับของศูนย์ Honda เนาะ
ถ้าเจอพฤติ
น้ำมันเกียร์ที่เขาใส่มามันตรงรุ่นนะครับ ถูกต้องละไม่ได้ใส่ผิดนะครับ แต่ปริมาณที่ใช้มันไม่ถูกนะครับ
ประชาชนถือว่า
น้ำมันที่ใช้อ่ะรถรุ่นนี้ที่ใช้ CRV รุ่นนี้มันใช้ 4.2 ลิตรนะครับ
เรื่องนี้ครับทาง
แต่ผมถ่ายออกมาดูมีแค่ลิตรครึ่งหรือ 1.5 ลิตรนะครับ
อธิบดีกรมทางหลวงคุณเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาพูดถึงเรื่องของ
ผมก็เสนอลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เบิกแท้ศูนย์มาใส่นะครับก็
การแจ้งเตือนร้านค้า
จบไปเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเกียร์3แกลลอนเนาะมันต้องซื้อเยอะหน่อยเพราะว่ามัน ใช้เยอะนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายทิ้งไป2รอบก็จบงานลูกค้าก็ยิ้มกลับบ้านไปเรียบร้อยนะครับ ตอนเช้าพอดีผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ
ธุรกิจเนี่ยก็คือ
งานตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ